เอเวอเรสต์สีใหม่มาแล้วนะคะสำหรับ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมค่ะ กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันที่อยู่ข้างหลังคันนี้นะคะ เป็นการ wrap สีค่ะ เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กับสีชื่อว่า Blue Green Grey นั่นเองนะคะ สีก็ออกจะออกเทาๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วแต่งหล่ออะไรตรงไหนกันบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากคันทั้งคันนี้เลยนะคะ มีการ wrap สีเป็นสี Blue Green Grey หล่อๆแบบนี้ทั้งคันนะคะ ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยเขาก็ทำสีเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้อย่างหล่อลงตัวมากๆนะคะแล้วก็ตรงกระจังด้านหน้านะคะ มีการเปลี่ยนกระจังด้านหน้าเป็นของตัววิกเตอร์ค่ะ ซึ่งกระจังวิกเตอร์รุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟสิวด้านหน้านะคะสามจุดค่ะสีขาวหรือว่าสีส้มเลือกได้ตามใจเลยนะคะแล้วก็ติดเพิ่มเสริมฮวงจุ้ยไปอีกค่ะสำหรับม้าไซส์เล็กสีทองแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าต้องการไซส์เล็กไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่อยากได้ม้าสีอะไรแจ้งน้องหมวยได้เลยนะคะ กระจังหน้ามีการตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มสีสันให้กับตัวรถดูเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นด้วยการ wrap สีนะคะ เป็นสามสีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจังด้านหน้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของไฟตรงนี้นะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สไตล์แบบตาคู่แบบนี้เท่ๆเลยค่ะ ในส่วนของกล้องด้านหน้านะคะ ก็ไม่ปดบังด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็มีการเว้นนะคะ ในส่วนของกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ สามารถแต่งให้หล่อแล้ว ออปชันเดิมๆต้องใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างค่ะ ตัวนี้เป็นชุดของตัว Raptor ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างนะคะ เป็นในส่วนของชุดกันชนวิกเตอร์ค่ะนะคะทำสีให้เข้ากับสีตัวรถเลยค่ะ เป็นสีดำตัดกับสี Blue Green Grey แบบนี้เลยนะคะ ก็ match กับตัวรถเลย ซึ่งในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมีการเว้นไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยเว้นไว้เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้ปกติไม่ปดบังรัศมีเซ็นเซอร์แน่นอนเนาะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริม สิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากรุ่นเดิมก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นเองนะคะ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้าเตือนขณะออกจาก เตือนกันชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินข้ามถนนแล้วก็การช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ทุกอย่างออปชันนี้ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะด้านหน้าจบไปแล้วมาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ลูกค้าท่านนี้เลือกใส่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อขนาดประมาณสามนิ้ว <coughs> สีหนึ่งสองสามสี <coughs> เสียงหาย สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะสำหรับคิ้วซุ้มล้อขนาดเล็กแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่เป็นยางนะคะ ตัวนี้มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางของโตโยไทซีรีส์นั่นเองนะคะ เป็นยาง เอ ที ซึ่งยาง เอ ที ตัวนี้มันก็จะให้ความนุ่มนะคะ แล้วก็เสียงเงียบพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็กับดอกยางที่มาพร้อมกับดอกยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยางรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ เป็นของ A Vampire ลายก้านขีบบอลเงินแบบนี้เลยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วค่ะทำให้ดูโดดเด่นมากๆเลยนะ เข้ากับตัวคิวซุ้มล้อแล้วก็ชุดแต่งมากๆเลยค่ะสำหรับยางไซส์นี้ แล้วก็ตัวลายแม็กนี้ถ้าคุณลูกค้าต้องการ ลายแม็กแบบไหนยางแบบไหนจะเป็น เอ็ม ที เอ ที หรือ เอช ที นะคะ สามารถแจ้งน้องหมวยได้เหมือนกันเนาะช่วงล่างตัวนี้ก็มาพร้อมกับปีกนกคู่ขนาดใหญ่นะคะ ช่วยปรับมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อกันที่หูกระจกด้านข้างเลย เป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมาให้นะคะ เวลาเดินลงจากรถเนี่ยก็ไม่สะดุดแน่นอนเนาะแล้วก็กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เห็นมุมองศา Bird Eye View ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าไปขับในที่แคบนะคะ หรือว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่บนพื้นถนนเนี่ยลูกค้าจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เพราะว่ากล้องตัวนี้นะคะจะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะคะทำให้เราเห็นพื้นที่เนี่ยได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะคะทำให้ลูกค้ามั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะแล้วก็ตัวฟิล์มตัวนี้ยังไม่มีการติดตั้งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งฟิล์มให้ ฟิล์มที่เราติดตั้งให้นะคะ จะเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดี เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนสามารถแจ้งหมวยได้เช่นกันนะคะ กุญแจรุ่นนี้เป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวอยู่ในกระเป๋า ไม่ต้องเสียเวลาล้วงหยิบจับหาให้ยุ่งยากเลย เพียงแค่เราทำการสอดมือเพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะ ก็สามารถเปิดประตูรถได้อย่างง่าย ๆ เวลาจะล็อกรถเพียงแค่แตะตรงนี้นะคะ ก็ทำการล็อกรถไปเรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมากๆนะคะ มาดูกันที่ด้านบนบ้าง ตัวนี้ราวหลังคานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยเนี่ยจะมีสีดำนะคะ ติดคู่ตัวโรงงานมาเลยนะคะ แล้วก็ติดกับตัวหลังคาเลยนะ ติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคามีการรับสีดำเพื่อตัดกับตัวรถได้อย่างดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับบันไดเหยียบข้างค่ะ สีดำล้วนนะคะ มีแถบกันลื่นให้รองรับน้ำหนักได้เยอะ ปีนขึ้นเดินลงถนัดแน่นอนนะคะมาดูกันที่ด้านท้ายตัวรถกันบ้าง ช่วงล่างของเขานะคะ มาพร้อมกับช่วงล่างหวัดลิงค่ะทำให้คุณลูกค้านะคะ มั่นใจในการขับขี่ได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ขับขี่ได้นุ่มนวลแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆเลย มั่นใจในสมรรถนะในการขับขี่ของ Ford Everest ได้เลยค่ะนะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็น Euro ไฟว์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี น้ำยา จะมีช่องใส่น้ำยาแอดบูนะคะ ตัวช่วยล้างทำความสะอาดเขม่า น้ำยาแอดบูเนี่ยค่ะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันที่ชุดแต่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านท้ายนะคะ ประตูท้ายของเราเนี่ยจะมีไฟท้ายนะคะที่เป็นรูปแบบ แอล อี ดี เป็น signature เฉพาะรุ่นเลยนะคะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ ขับตอนเช้าขับตอนกลางคืนด้านท้ายด้านหน้าคือเด่นมากเลยสำหรับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ในรุ่นของ Everest Sport แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวหนังสือคำว่า Everest นะคะติดไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็กล้องมองถอยนะคะ ในส่วนของกล้องมองถอยเราเนี่ยก็มองเห็นมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยแล้วก็ของตัวรถเนี่ยได้อย่างชัดเจนมีเส้นกะระยะรถให้อีกด้วยนะคะ ผู้หญิงขับผู้ชายขับมั่นใจได้เลยนะคะ ถึงรถเราจะคันใหญ่นะคะ ก็มั่นใจได้ทุกการขับขี่เลยนะ สปอยเลอร์ด้านบนค่ะ wrap สีเหมือนกันนะ เป็นสี Wooding Grey นะคะ มีการเว้นในส่วนของนี่เลย เบรกดวงที่สามนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน ถัดมาค่ะจะเป็นชุดแต่งด้านล่างกันบ้างนะคะ เป็นสเกิร์ตติดด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะคะแล้วลูกค้าเลือกใส่เป็นตัวท่อหยักแบบนี้นะคะ Infinity แบบนี้เลยนะ ก็เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับด้านท้ายได้อย่างหล่อลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับประตูท้ายในรุ่นของ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ตัวนี้จะได้ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ กดจึ๊กเดียว เปิดเองนะคะ เวลาจะปิดก็กดปิดตรงนี้สามารถสั่งการจากตรงนี้ได้ หรือว่าจะสั่งการจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเด็กๆมากดเล่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้นี่เห็นไหมคะ จะมีเซ็นเซอร์กันหนีบให้ด้วยนะคะ มั่นใจปลอดภัยได้เลยนะคะ เผลอๆแบบเรากำลังหยิบของอยู่ท้ายกระบะเนาะอยู่ท้ายด้านหลังเนี่ย มีเด็กๆอาจปิดกุญแจรถนะคะ ประตูท้ายก็ไม่หนีบเราเจ็บแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันช่วย save เราไปได้ในระดับหนึ่งเลย มาดูกันที่ด้านในบ้างตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับนี่เลย เบาะแถวสามนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบอ่า manual นะคะ แบ่งโซนเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะนั่งนะ ก็สามารถดึงเชือกขึ้นมาได้เลย มันจะมีเชือกให้ดึงแบบนี้ค่ะ อึ๊บนี่ ง่ายๆนะคะ ดึงแล้วนะคะก็สามารถนั่งโดยสารได้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการขนสัมภาระที่เยอะที่ใหญ่นะคะ ก็สามารถดึงสลักจากตรงนี้นะคะ เพื่อปรับให้มันนอนได้นะ ขนแค่นี้ก็ปรับแค่นี้ หรือว่าลูกค้าจะขนเยอะขึ้นก็สามารถปรับได้ทั้งสองทางนะคะเบาะของเราจะปรับเป็นแนวนอนราบไปกับตัวด้านหลังเลยทำให้ข้อดีของเขาเนี่ยคือทำให้ขนของได้มากขึ้น ขนของชิ้นใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันต่อเลยนะสำหรับแถวที่นั่งแถวสองกันบ้างค่ะ เปิดมาไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือกระจังหน้าอันเดิมนะคะ ที่เราถอดออกมาเราก็จะแพ็คคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ เก็บไว้เผื่อเบื่อกระจังหน้าก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วก็แถวสองเนี่ยจะมีการปรับแอร์นะคะ อยู่ตรงจุดนี้เลยลูกค้าสามารถปรับได้จากตรงนี้ แล้วก็มีตัวชาร์จไซส์ C ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะคะ เบาะแถวสองเนี่ยเขาจะปรับเป็นอ่าสี่สิบ หกสิบนะคะ ขึ้นลงได้ง่ายสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า บังคับใช้งานได้เบาสบายมือมากๆค่ะ ขับเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆนี่ก็คือไม่ต้องเมื่อยล้าเลยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้มีน้ำหนักเบามากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมนะคะ ระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ ตัวควบคุมความเร็วตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้า ตัว lane keeping รักษารถให้อยู่ในเลน ตัว limit ควบคุมความเร็วนะคะ อันนี้สามารถควบคุมได้จากปุ่มทางด้านซ้ายพวงมาลัยเลยค่ะ ส่วนปุ่มทางด้านขวาพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้มาเป็นในรูปแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ Everest Sport ค่ะ จะเป็นระบบ Push Start นะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ต้องไขเลย ต่อกันที่คอนโซลตัวรถนะคะ ตัวนี้ตกแต่งเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งตำแหน่งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับเลยนะคะ มาต่อกันที่โซนกลางกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะคะ ขนาดใหญ่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ก็มองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาจะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ touch screen ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอร์ปรับแยกซ้ายขวาอิสระค่ะ ถัดมาจะเป็นสายชาร์จ Type C ยู เอส บี นะคะ Wireless Charger มีให้ครบทุกฟังก์ชันเลย หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ทรงสูงนะคะ มีบวกลบด้านข้างทำให้ลูกค้าปรับเกียร์เป็น manual ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มาพร้อมกับ auto brake hold นั่นเองนะคะ แล้วก็รุ่นใหม่จะมี iStart Stop เพิ่มเข้ามา แล้วก็โหมดการขี่ถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ ที่วางแก้ว สอง ใบสำหรับโซนกลางนะคะ มาต่อกันที่เบาะนั่งบ้าง เบาะที่นั่งนะคะ ตัวนี้ปรับได้ถึง แปด ทิศทางนะคะ เป็นไฟฟ้าเลยคู่หน้าเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบทรงสปอร์ตหล่อ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ กระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ และถ้าลูกค้าต้องการติดกล้องวงจรปิด กล้องมาถึงหน้ารถ <laughs> ลูกค้าสามารถเสียบ ยู เอส บี จากด้านนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องโยงสายระโยงระยางนะ มาดูที่ประตูคนขับกันบ้างนะคะ ประตูคนขับตรงนี้นะคะ จะเป็น กระจกนะคะ คู่หน้าเนี่ยจะเป็นเลื่อนอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนคู่แถวสองเนี่ยก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ หัวกระจกปรับไฟฟ้าปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะสำหรับ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีเลย ลูกค้าต้องการเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ฟรีชุดแต่งหรือจะเป็นส่วนลดช่วยดาวน์นะคะ อยากได้โปรโมชั่นไหนติดต่อหาน้องหมวยได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอด คิว อาร์ โค้ดด้านหน้ามาจองรถกับน้องหมวยได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นยังไงน้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย